สวัสดีครับ วันนี้จะขอมาพูดถึงวิธีการ dodge and burn แบบ ง่ายๆ แล้วก็เร็วๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว dodge and burn เนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ก็คือ dodge ก็คือทำให้บางส่วนของภาพเนี่ยสว่างขึ้น แล้วก็ burn เนี่ยก็ทำให้บางส่วนของภาพมืดลงนะครับ เพราะฉะนั้นในเครื่องมือใน Photoshop เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลย ที่จะทำให้ภาพมืดลงหรือว่าสว่างขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะมาดูสัก 2-3 แบบนะครับที่ผมใช้หรือว่าแบบ คนหลายๆคนใช้กันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยภาพตัวอย่างที่จะมาใช้วันนี้ครับก็คือ ภาพนี้ซึ่งก็retouch ไปประมาณนึงแล้วนะครับ ก็ถ้าสังเกตภาพต้นฉบับมันก็อะไรประมาณนี้นะครับก็เอาพวกสิวออกอะไรพวกนี้พวกรอยตรงนี้ที่ทำให้ดูแก่ขึ้นนะครับแต่พอดีไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้ชอบ retouch แบบให้สไตล์ เหมือนไม่ได้ retouch นะครับพยายามจะเก็บรายละเอียดของผิวไว้ให้มากที่สุด นะครับอย่างเช่นตรงเงาตรงนี้มันก็รำคาญตานิดนึงนะครับก็ออกซะหรือว่ารอยย่นตรงคอนิดหน่อย โอเคแต่เรากลับเข้าเรื่องดีกว่านะครับเรามาพูดถึงเรื่อง dodge and burn ก็คือว่า บางทีเราก็อาจจะถามว่าเอ้ยแล้วตรงไหนที่ควรจะ dodge ตรงไหนที่ควรจะ burn นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่จินตนาการเราเลยครับอย่างบางทีในภาพนี้เราอาจจะ burn ทำให้ส่วนรอบๆเนี่ยมืดลง แล้วก็ทำให้หน้าของตัวแบบเด่นขึ้นก็ได้ใช่ไหมหรือถ้าเป็นรูปวิวมันมีแบบแสงบางส่วนที่ทำให้รำคาญตามากเลยถ่ายมาแล้วตรงนี้มันสว่างไปแล้วอาจจะไป burn ให้มัน มืดลงนะครับจะได้ตรงนั้นมันจะได้ไม่รบกวนสายตา แล้วก็เวลาดูภาพเนี่ยมันจะไม่เด่นขึ้นมาเกินส่วนอื่นของภาพ แต่ส่วนใหญ่เวลาที่ ถ่ายรูปคนเนี่ยครับ สิ่งที่เขาทำกันบ่อยๆเนี่ยก็คือเน้นจะใช้ dodge เนี่ยเพื่อเน้นไฮไลท์ใช่ไหมคือส่วนไหนที่มันเป็นสว่างๆอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้มันสว่างขึ้นไปอีก แล้วตรงไหนที่มันเป็นเงาอยู่แล้วเนี่ยบริเวณกรามหรืออะไรเงี้ยก็จะใส่ burn เข้าไปเพื่อให้มันมืดลงไปอีกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นเหมือน contrast ที่ เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ภาพมันเหมือนโดดขึ้นมา ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทำไปคร่าวๆแล้วนิดนึงประมาณนึงแบบเร็วๆใช่ไหมครับซึ่งจริงๆบางทีรูปนี้อาจจะไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีสุด เพราะว่าอันนี้ผมจะแต่งสไตล์ธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิด dodge and burn อย่างเงี้ยมันอาจจะเหมาะกับเวลาที่จะปาด retouch ให้เป็นแบบเนียนๆให้เป็นเหมือนขี้ผึ้งไปเลยนะครับ แล้วพอใส่ dodge and burn เข้าไปเนี่ยหน้ามันจะเด้งออกมาเลยนะครับ หรือไม่ก็ถ่ายพวกนักกีฬาที่มีกล้ามเยอะๆใช่ไหมเวลาอย่างสมมติเราจะเน้นส่วนที่เป็นกล้ามให้มันโดดเด่นขึ้นมาเนี่ย ส่วนไหนที่เป็นไฮไลท์กับส่วนมืดเนี่ยใช่ไหมเราก็อยากจะใส่ dodge and burn เข้าไปเพื่อให้มันโดดเด่นขึ้นมานะครับ ตามกระดูกอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเพื่อให้มันเด้งขึ้นมาหรือตรงกล้ามหลังนะครับ เพราะนั้น อย่างในภาพนี้ก็อาจจะพอเห็นบ้างแต่ว่า <laughs> นะครับก็อาจจะไม่เยอะมากแต่ไม่เป็นไรอันนี้เป็นแค่ ใช้ตัวอย่างเฉยๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยวิธีการทำต่างๆก่อนเลยแล้วกัน วิธีแรกที่อาจจะใช้กันบ่อยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมปิดไอ้ dodge and burn ที่ทำไว้ก่อน ก็คือจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาใช่ไหมกด Control Shift N นะครับกดโอเคผมก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาละ ทีนี้ผมจะเลือก layer นี้นะครับ แล้วกด Shift Backspace ปึ๊บเดี๋ยวพอ Shift Backspace เนี่ยเดี๋ยวผมจะระบายสีเข้าไปใน layer นี้ให้เต็มเลยใช่ไหมครับ ซึ่งสีที่ผมจะเลือกเนี่ยก็คือ 50% Gray นะครับ กดโอเคปึ๊บสังเกตว่าตอนนี้ layer นี้มันถูกระบายเต็มไปด้วย 50% Gray แล้วใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะทับ layer ข้างล่างอยู่ก็จะมองไม่เห็นเลย ทีนี้ผมจะเปลี่ยน blending mode ของ layer เนี้ยเป็น soft light จะสังเกตว่าพอเปลี่ยนแล้วเนี่ย ตอนนี้ layer เนี้ยไม่มีผลกระทบอะไรกับ layer ข้างล่างแล้ว เพราะอะไรก็เพราะว่าเวลาที่เราใช้ blending mode เป็น soft light เนี่ยครับ ตรงส่วนไหนของ layer เนี้ยที่มันมืดกว่า 50% gray เนี่ย มันก็จะทำให้ layer ข้างล่างเนี่ยมืดลงใช่ไหมครับ แต่ส่วนไหนที่สว่างกว่า 50% gray เนี่ย มันก็จะทำให้ layer ข้างล่างเนี่ยสว่างขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ layer เนี้ยมันเป็น 50% gray ทั้ง layer เลย เพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงกลางพอดี มันก็จะไม่ทำให้ layer ที่อยู่ข้างล่างของเราเนี่ยสว่างขึ้นหรือว่ามืดลงเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีเราจะเริ่ม botch burn หรือว่า dodge เนี่ย <laughs> botch นะครับ อันนี้เป็นศัพท์ใหม่ ก็คือเราจะมาใช้ dodge กับ burn tool ตรงนี้ครับสมมติ burn tool เนี่ยก็คือจะทำให้ layer นี้มันมืดลงใช่ไหมเพราะฉะนั้นสมมติเราอยากให้ตรงไหนมืดเนี่ยเราก็เริ่มระบายเข้าไปตรงนั้นเลย ซึ่งเราก็สามารถตั้ง exposure ได้ว่าจะแบบว่าเอาสักประมาณเท่าไหร่ ยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งแรงยิ่งเข้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็อาจสมมติ burn เราก็อาจจะอยากใส่เข้าไปตามบริเวณที่มันมืดอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อเน้นให้มันมืดขึ้นนะครับแล้วเราก็วาดลงไปเลยนะครับแค่นี้เอง <laughs> จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยใช่ไหมครับแต่วิธีนี้ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงแล้วก็นะครับก็ต้องระบายต้องแม่นนิดหนึ่งใช่ไหมครับตรงไหนที่เราอยากจะให้มันสว่างขึ้นก็เปลี่ยนเป็น dodge tool แล้วก็ layer เดิมแล้วก็มา dodge ใช่ไหมครับแค่นี้เอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีแรกนะครับในการ dodge and burn แต่พูดจริงๆวิธีเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลบ layer นี้ออกไปก่อน ทีนี้วิธีที่ปกติผมใช้อะครับก็คือคล้ายๆกันนะครับ ก็กด Ctrl Shift N เพื่อสร้าง layer ใหม่มาอันหนึ่งแล้วก็ Ctrl Shift N อีกทีหนึ่งสร้างมาอีก layer หนึ่งใช่ไหมครับทีนี้2 layer เนี้ยผมก็จะใช้ layer หนึ่งไว้สำหรับ dodge แล้วก็ layer หนึ่งไว้สำหรับ burn ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันอันนี้ไว้ dodge นะครับ เดี๋ยวอันนี้ไว้ burn ทีนี้ใน layer ที่เป็น dodge เนี่ยจะทำให้ภาพสว่างขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็เปลี่ยนเป็น soft light เหมือนเดิมนะครับ แต่อันเนี้ย แทนที่จะใช้เครื่องมือ dodge หรือ burn เนี่ยผมก็ใช้แปรงธรรมดาเลยนะครับใช้ brush tool แล้วก็วาดสีขาวลงไปใช่ไหม flow แล้วก็เอาอ่อนๆก็ได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงไหนที่อยากให้สว่างขึ้นนะครับแล้วก็นะครับวาดลงไปเน้นเข้าไปนะครับตรงบริเวณนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหลักการก็คล้ายๆ dodge and burn เมื่อกี้เลยนะครับเพียงแต่คราวนี้เราแยกออกมาเป็น2 layer แล้วก็ใช้แปรงแทนที่จะใช้ dodge หรือว่า burn tool ใช่ไหมครับแล้วก็วาดไปส่วนใน burn layer ที่เป็น burn เนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมก็เปลี่ยนเป็น soft light นะครับแล้วก็ใช้แปรงสีดำนะครับแล้วก็วาดเน้นเข้าไปตรงไหนที่อยากให้มันมืดลงเนี่ยก็ วาดเข้าไปนะครับบริเวณกราม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ flow ที่ค่อนข้างอ่อนมากๆนะครับมันจะได้แบบว่าค่อนข้างเนียนไม่งั้นถ้าใช้หนักเกินไปเนี่ยมันจะเห็นค่อนข้างชัดว่าแปรงเราเนี่ย มันลงไปตรงไหนบ้างใช่ไหมครับแล้วก็วาดไป ทีนี้ทั้ง2วิธีเนี่ยมันจะกินเวลานิดนึงนะครับแต่ว่าสมมติถ้าทำแบบว่าประณีตประณีตเนี่ยก็อาจจะได้ผลที่สวยงามกว่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกวิธีหนึ่งวิธีต่อไปซึ่งจะเร็วกว่ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ลบ2 layer นี้ไปก่อน Dodge and Burn นะครับอ๋อแต่ลืมบอกไปนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปวิธีต่อไปเมื่อกี้เนี่ยเราใช้ผมสร้าง layer ใหม่อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราใช้สีดำกับสีขาวใช่ไหมเพื่อที่จะ dodge แล้วก็ burn แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบางทีเราอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติกว่าครับแทนที่จะใช้สีดำหรือสีขาวเนี่ยไอ้ layer ที่เราจะ burn เนี่ยที่ทำให้มืดลงเนี่ย เราก็ใช้สีนะครับกด alternate ไว้ก็ได้ มันจะเป็น eyedropper tool นะครับ ตอนที่เราเลือกเครื่องมือแปรงอยู่เนี่ยกด alternate แล้วเราก็ไปเลือกสีผิวที่มันเข้มๆหรืออยู่ตรงมืดๆนะครับมันจะเป็นน้ำตาลเข้มๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะใช้สีนี้แหละระบาย นะเป็น soft light ระบายเพื่อ burn นะครับ บางทีเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ที่เนียนแล้วมันจะนุ่มกว่านะครับ มันจะไม่หนักเท่าแบบว่าเอาสีดำไประบายใช่ไหมมันจะดูเป็นธรรมชาติกว่านิดนึงนะครับตอนไอ้ layer ที่จะใช้ dodge เนี่ยก็เหมือนกัน แทนที่จะใช้สีขาวไปเลยเนี่ยเราก็อาจจะใช้ตรงแถวๆสีผิวที่สว่างมากๆสักตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็วาดลงไป มันจะเนียนกว่านิดนึงครับ มันจะไม่หนักเท่านะครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ มันก็แล้วแต่ความชอบเลยของแต่ละคนใช่ไหมมันไม่มีผิดผิดถูกอยู่แล้ว ความสวยงามนี่มันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผมลืมเปลี่ยนเป็น soft light นะครับ มันก็จะได้ไฮไลท์เป็นแบบอีกสีหนึ่งจะไม่เป็นสีขาวไปเลยใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวไปดูวิธีต่อไปกันละกัน ลบอันสองอันนี้ก่อนนะครับ ทีนี้วิธีนี้จะเป็นวิธีที่เร็วมากๆเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมก็สร้างมา2 layer นะครับ เพื่ออันนึงไว้สำหรับ dodge นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็ไว้สำหรับ burn เหมือนเดิม ผมเปลี่ยนเป็น soft light ก่อนละกันกันลืมนะครับ <laughs> ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ คราวนี้เราเริ่มด้วย burn ก่อนละกัน สมมุติจะ burn ใช่ไหมครับ เราก็เหมือนเดิม เอาแปรงสีดำเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะวาดลงไปใช่ไหมแต่คราวนี้ผมก็เอา opacity กับ flow เนี่ยเป็น 100% เลยก็ได้นะครับ แล้วก็วาดลงไป ก็ไม่จำเป็นต้องเน้นอะไรมาก ใช่ไหมครับปึ๊บ วาดลงไปทั้งแถวแถวบริเวณที่บริเวณไหนที่เราคิดว่าเราอยากจะ burn มันเนี่ยก็วาดลงไปเลยใช่ไหมครับก็สังเกตว่าตอนนี้มันยัง <laughs> มันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ สมมุติถ้าเป็น normal เนี่ยก็เห็นเลยว่าเราวาดสีดำลงไปทั้งบริเวณผิวเลยนะครับอาจจะตกไปนิดนึงตรงบริเวณหูนิดหน่อย ทีนี้ ตอนนี้สีดำเนี่ยมันกระทบกับทุกส่วนของที่เราวาดลงไปเลยใช่ไหมครับ ทีนี้วิธีที่เราสามารถแก้ตรงจุดนี้ได้เนี่ยก็คือกด alternate แล้วก็ double click ที่ตัว burn ใช่ไหมครับมันก็จะมี option พวกนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะกด alternate แล้วก็ double click ที่ layer ที่เรา burn ไว้เนี่ยมันก็จะมี option นี้ขึ้นมา ทีนี้สังเกตว่าตรงข้างล่างเนี่ยครับมันจะมี blend if ใช่ไหมครับเราเนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าไอ้ส่วนที่เราวาดสีดำลงไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะกระทบกับส่วนไหนของภาพบ้างใช่ไหมครับอย่างเช่นตอนนี้จะสังเกตเลยว่ามันมีโซนตั้งแต่มืดสุดไปจนสว่างสุดใช่ไหมครับและไอ้ลูกศร2ตัวเนี้ยมันก็เลือกไว้ตั้งแต่มืดสุดจนสว่างสุดเลย ก็แสดงว่าไอ้บริเวณที่เราวาดลงไปเนี่ยกระทบกับทุกส่วนเลยใช่ไหมครับทีนี้เมื่อกี้เรา burn ใช่ไหมครับเราต้องการให้แค่บริเวณที่มันมืดอยู่แล้วเนี่ยมืดลงไปอีก เพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้slider 2ตัวนี้เลือกแค่บริเวณที่มันจะกระทบกับผิว เห็นไหมครับ สมมติถ้าผมเอาไว้กว้างสุดเลยเนี่ยมันก็จะกระทบกับทุกส่วนเลย แต่พอผมลากมาสักตรงแถวนี้นะ พิกเซลอะไรที่มันสว่าง จากตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้มันก็จะไม่ถูกกระทบละใช่ไหมครับมันจะถูกกระทบแค่พิกเซลที่มืดกว่าตรงนี้ไปจนถึงมืดสุดใช่ไหมเพราะนั้นเราก็สามารถเห็นได้เลยว่าจะให้มันไอ้ที่เราวาดสีดำลงไปเมื่อกี้กระทบกับส่วนไหนบ้าง แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะสังเกตเลยว่าขอบตรงเนี้ย แถวๆระหว่างตรงที่มันกระทบกับไม่กระทบเนี่ยจะค่อนข้างคมอยู่นะครับเพราะอะไร เพราะว่าวิธีการเลือกของเราตอนนี้ก็คือว่าสมมติถ้าพิกเซลตรงเนี้ยมันสว่างไปนิดนึงใช่ไหมครับไอ้ที่เราวาดสีดำลงไปเนี่ย ก็จะไม่มีผลกระทบกับข้างล่างเลยใช่ไหมครับแต่สมมติพิกเซลที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยมันอาจจะมืดลงมาอีกนิดนึงใช่ไหมครับขยับมาทางซ้ายนิดนึงปุ๊บเนี่ยอ้าว มันอยู่ใน range ที่เราเลือกแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะโดนไอ้สีดำที่เราใส่ไปเมื่อกี้กระทบ 100%เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยครับว่าไอ้พิกเซลที่อยู่ข้างๆกันเนี่ยบางทีความมืดความสว่างมันต่างกันนิดเดียวเนี่ยแต่มันก็ทำให้อันนึงอยู่ใน range อันนึงอยู่นอก range ทำให้สีมันกระโดดค่อนข้างแรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยก็คือ fade ขอบเนี้ยให้มัน smooth ขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีทำเนี่ยก็คือเราสามารถ กด alternate ค้างไว้ใช่ไหมครับเราสามารถแยกส่วนไอ้ลูกศรเนี้ย ออกมาได้ ใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ลูกศรเนี้ยมันทำอะไรพอแยกส่วนออกมาแบบนี้นะครับก็คือว่าเวลาที่แยกส่วนลูกศรมาแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า พิกเซลไหนก็ตามเนี่ยครับที่อยู่ตรงนี้อยู่นอก range เนี่ยมันก็จะยังไม่โดนกระทบเหมือนเดิมใช่ไหมครับแต่พอเสร็จแล้วพอถ้ามันเริ่มเข้ามาใน range ที่เราเลือกปั๊บเนี่ย ตอนนี้พอเข้ามานิดนึงเนี่ยมันจะยังไม่โดนกระทบ 100% ใช่ไหมอย่างสีดำที่เราลงไปเมื่อกี้ถ้าอยู่ตรงแถวๆนี้อาจจะโดนกระทบแค่ 10% ใช่ไหมพอเริ่มมามืดตรงนี้ก็อาจจะโดนกระทบสัก 50% พอมาถึงตรงนี้ 70% แล้วพอถึงตรงนี้มันถึงจะโดนสีดำที่เราวาดลงไปเนี่ยกระทบ 100% ใช่ไหมครับและอะไรที่น้อยไปจากกว่าตรงนี้ก็จะโดนกระทบ 100% เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นการไล่สีเกลี่ยสีระหว่างที่พิกเซลมันเริ่มมืดลงมาเนี่ยมันก็จะ smooth ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับงั้นผมก็ลองลากดูไอ้พวกนี้เราก็ต้องลอง แบบทดลองดูครับว่าประมาณไหนถึงจะโอเคนะครับอันนี้ลองทำคร่าวๆก่อนแล้วกันกดโอเคปึ๊บ จะสังเกตได้แล้วนะครับว่าตอนนี้เราก็ได้ burn ในส่วนที่มืดอยู่แล้วเนี่ยให้มันมืดลงไปอีกใช่ไหมครับคือเป็นการเน้นส่วนมืดนะก็ลองดูนี้ก่อนที่จะ burn ลงไปใช่ไหมตอนหลังไอ้บริเวณที่มันมืดอยู่แล้วเนี่ย มันก็ถูกลงสีให้มืดลงไปอีกนะครับบริเวณแขนอะไรเงี้ย นะบริเวณตรงนี้แถวนี้ใช่ไหมครับทีนี้ไอ้สำหรับ dodge เนี่ยก็เหมือนเดิมเหมือนกันเราก็ต้องการจะใส่สีขาวลงไปเพื่อให้บริเวณที่สว่างอยู่แล้วเนี่ยสว่างขึ้นใช่ไหมครับก็เหมือนเดิมเลยเราก็เลือก แปรงสีขาวมานะครับกด X ก็ได้ หรือว่าจะเลือกเลยก็ได้นะครับเอาแปรงสีขาวมาปึ๊บนะครับแล้วก็ระบายสีขาวลงไปทั้งผิวเลยเหมือนเดิม แต่ก็อย่าลืมเลือก soft light นะครับเพราะถ้าเกิดเลือกเป็น normal เงี้ยก็จะเห็นเป็นสีขาวหมดเลยใช่ไหมครับแล้วก็เลือกเป็น soft light ปึ๊บแล้วเราก็กด alternate ค้างไว้แล้วก็ double click ที่ layer นี้เหมือนเดิมนะครับก็จะได้ option นี้ขึ้นมาเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ทีเนี้ยครั้งนี้เราต้องการให้ ไอ้สีขาวที่เราลงไปเนี่ยกระทบกับเฉพาะส่วนของภาพที่มันสว่างอยู่แล้วใช่ไหมเพราะนั้นเราก็เลือกเลื่อน slider นี้มาทางนี้เราก็จะเห็นเหมือนเดิมว่าเวลาเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยมันก็จะกระทบกับส่วนไหนของภาพบ้างใช่ไหมอาจจะสักตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเราก็ต้องมา smooth ให้มันเกลี่ยสีค่อนข้างเนียนๆหน่อย นะครับแต่พูดจริงๆในภาพนี้ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงที่มันสว่างอยู่แล้วเนี่ย มันค่อนข้างสว่างอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถึงเรา dodge ไปเนี่ยมันก็คงไม่คือไม่อยากให้มันขาวเวอร์จนเกินไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่มีผลกระทบอะไรมากกับภาพอันนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะแทบจะไม่เห็นเลยนะครับเพราะผมไม่อยากให้มันขาวเวอร์เกินไปอาจจะพอเห็นนิดหน่อยไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ อาจจะน้อยไปเดี๋ยว เพิ่ม range สักหน่อยนะครับ นิดเดียว โอเคอันนี้น่าจะเห็นละใช่ไหมแต่นี้อาจจะทำเวอร์กว่าความเป็นจริงนะเพราะเป็นตัวอย่างจะได้เห็นกันชัดๆนะครับมันก็เพิ่มไฮไลท์เข้าไปนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองกรุ๊ป2อันนี้เข้าด้วยกันนะครับเลือกมัน2อันแล้วกด Ctrl G จะได้ปิดเปิดพร้อมกันได้ ก็จะได้อะไรประมาณนี้ ทีนี้ไอ้เทคนิคทุกอย่างเนี่ยครับมันสามารถใช้ผสมผสานกันได้หมดเลยใช่ไหมครับอย่างเช่นสมมติเราอาจจะบอกอยาก dodge กับ burn ด้วยการวาดด้วยมือเองเลยก็ได้ใช่ไหมแล้วก็วาดด้วยมือไปก่อนแต่นี้บางครั้งแปรงเราอาจจะแบบว่าเลยส่วนที่สว่างไปโดนส่วนที่มืดนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาใช้ไอ้ option blend if แบบที่ทำเมื่อกี้ใช่ไหมเพื่อมาปรับเพื่อจูนโซนให้มัน ประณีตยิ่งขึ้นว่าไอ้แปรงตรงไหนที่เราไปโดนส่วนมืดเนี่ยก็อย่า ไปให้มันกระทบกับ layer ข้างล่างนะใช่ไหมหรือว่าในทางกลับกันเราจะทำแบบนี้ก่อนเลยก็ได้แบบไอ้เร็วๆนี้ก่อนใช่ไหมแล้วเราค่อยมาจูนด้วย ด้วยมือของเราเองว่าตรงไหนที่ยังไม่พอใจใช่ไหมครับอย่างเช่นอันนี้ผมทำอัตโนมัติไปแบบเมื่อกี้ผมอาจจะรู้สึกว่าตรงแขนเนี่ยมันน่าจะตรงเนี้ยมันน่าจะไฮไลท์ได้อีกใช่ไหมผมก็สร้างมาอีก layer หนึ่งก็ได้นะครับก็เหมือนเดิมเป็น soft light นะครับแล้วก็ค่อยเอาแปรงสีขาวหรือว่าแปรงสีดำก็แล้วแต่ว่าอยากให้มืดหรือสว่างเราก็เข้าไปเน้นเป็นส่วนๆเพิ่มขึ้นไปอีกใช่ไหมครับแต่แน่นอน <laughs> อย่าลืมปรับ flow แล้วกันนะครับไม่งั้นมันจะดูเวอร์ๆใช่ไหมผมก็ตรงเนี้ยอยากให้มันใช่ไหมครับขาวขึ้นไปอีกหรืออาจจะสักตรงนี้ก็แล้วกันนะครับตรงนี้ตรงนี้อันนี้ก็แล้วแต่เลยทีนี้ก่อนไปก็ยังมีอีกวิธีนึงอีกเหมือนกันนะครับอีกวิธีนึงอีกเหมือนกันซึ่งก็ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูสักนิดนึงดีกว่างั้นผมปิด layer dodge and burn layer อื่นไปก่อนแล้วกันนะครับทีนี้ ในวิธีก่อนๆเนี่ยเราใช้ สีขาวหรือสีดำหรือ dodge and burn เพื่อมาทำให้ภาพมืดลงหรือสว่างขึ้นใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะใช้พวก adjustment ต่างๆ อย่างเช่น curve ละกันใช่ไหมครับเราก็ สร้าง effect curve ขึ้นมา แล้วผมก็จะทำให้ภาพเนี่ยมันสว่างขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้ไอ้ effect curve ตอนนี้มันทำให้ภาพเนี่ยสว่างขึ้นทั้งหมดทั้งภาพเลยใช่ไหมครับเพราะนั้นก็เหมือนเดิมเราอยากจะให้ภาพมันสว่างขึ้นแค่ตรงที่มันสว่างอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้ alternate กด alternate แล้วก็ double click เหมือนเดิมใช่ไหมครับแล้วก็เราก็สามารถมาเลือก area ที่ไอ้ curve adjustment เนี่ยจะมีผลกระทบ ซึ่งก็เป็นเราต้องการให้มันกระทบแค่ส่วนที่สว่างมากๆอยู่แล้วใช่ไหมครับก็มาแถวๆนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กด alternate ค้างไว้ แล้วก็ลากเกลี่ยสีเหมือนเดิม โอเค กดโอเคเรียบร้อย ทีเนี้ยไอ้ curve adjustment ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ให้ภาพมันสว่างขึ้นเนี่ย มันก็จะกระทบกับแค่บริเวณที่ภาพสว่างอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ก็ง่ายแค่นี้เอง ส่วน burn ก็เหมือนกันครับ แล้วก็สร้าง curve adjustment ขึ้นมาอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะทำให้ภาพมืดลง นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม เราก็อยากให้มันกระทบกับแค่บริเวณที่ภาพ มันมืดอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะนั้นเราก็ลากอันนี้ไปทางซ้ายนะครับ ไปเลือกเฉพาะบริเวณที่ภาพเนี่ยมันมืดอยู่แล้ว แต่ก็ อาจจะให้มันกระทบสักเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เกลี่ยเหมือนเดิม ก็กดโอเค ก็จะประมาณหนึ่งใช่ไหมครับแต่นี้ไอ้อันเนี้ยบางทีมันต้อง ทดลองนิดนึงใช่ไหมบางทีมันจะได้เอฟเฟกที่เนียนกว่าใช่ไหมแต่บางทีมันก็จะเกิดสีแปลกๆขึ้นใช่ไหมเพราะปกติผมบางทีก็จะใช้ soft light เนี่ย แต่มันก็จะเกิด มันจะไปกระทบกับสีบ้างบางครั้งใช่ไหมเพราะนั้นก็ต้องลองทดลองดูครับว่าสรุปแล้วเนี่ย บางภาพใช้แบบ curve แบบนี้ก็ได้ภาพที่สวยดีไปอีกแบบ แต่บางทีใช้แบบว่าเอาสีดำกับสีขาวไปวาดเลยเนี่ยมันก็จะดีกว่าใช่ไหมแต่นี้อีกนิดนึง สมมุติถ้าเราไม่ใช้ blend if นะครับสมมติอันนี้เป็นอันที่เราทำให้ภาพสว่างขึ้นใช่ไหมครับ สมมุติถ้าเราไม่ใช้ blend if นะครับสมมติไม่ใช้ option ตัวนี้ เอาไปเลือกทั้งหมดเลยนะครับณตอนนี้มันก็ทำให้ภาพทั้งภาพเนี่ยสว่างหมดเลยแล้วใช่ครับแล้วก็จะเลือกเป็น soft light หรือ normal ก็ได้ก็ลองทดลองดูแล้วแต่ภาพนะครับ ทีนี้เราก็สามารถมาเลือก mask ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับตอนนี้มันเป็นสีขาวหมดเลย ก็แสดงว่าไอ้ effect ไอ้ adjustment curve เมื่อกี้ที่เราทำไปเนี่ยมันกระทบกับทั้งภาพเลยใช่ไหมผมก็จะกด control I ปึ๊บ สังเกตว่า layer mask ตอนนี้มันเป็นสีดำหมดแล้วใช่ไหมครับก็แสดงว่าไอ้ curve adjustment เนี่ยไม่มีผลกระทบกับส่วนไหนของภาพเลย ทีนี้ถ้าเราอยากใส่เข้าไปให้ตรงไหน curve adjustment เนี่ยมันมีผลกระทบเนี่ยเราก็เอาแปรงสีขาวมานะครับเลือกแปรงสีขาวมา แล้วก็ เลือกไปที่ layer mask แล้วเราก็วาดลงไปตรงภาพเลยนะครับ ตรงไหนที่เราอยากให้มันสว่างขึ้นเนี่ย เราก็วาดลงไปนะครับ อาจจะบริเวณนี้นะครับบริเวณคางนะครับ เน้นตรงแขนนิดนึง ใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าทำงานจริงเนี่ยก็อาจจะไม่ใช้ flow ที่มันหนักขนาดนี้ใช่ไหมครับ แต่อันนี้ให้แบบจะได้เห็นชัดๆกันใช่ไหมครับ แล้วก็วาดลงไป นะครับ สมมุติถ้าเกิดเรา วาดสีขาวเกินไปตรงไหนเนี่ยอย่างเงี้ยตรงนี้ไม่ใช่ละใช่ไหมครับเรากด X เอาแปรงสีดำนะครับ สมมุติถ้าเราใช้เลือกสีคู่เป็นขาวดำแล้วเนี่ยเรากด X มันก็จะเปลี่ยนสีให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เอาสีดำมาแล้วก็ไปวาดทับตรงที่เราไม่อยากให้ curve adjustment เนี่ยมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับ ก็แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นเทคนิคทุกอย่างที่ทำไปในวันนี้ครับก็สามารถไปใช้ผสมผสานกันได้หมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่จินตนาการของเรา เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็คลิปมันยาวเกินกว่าที่คาดไว้อีกแล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ